สวัสดีเจ้าเงื้องาเจ้ารักบ้านเกิดสาวเหนือนะเจ้า วันนี้เงื้องาจะมา มาหาเฮ็ดเจ้าเฮ็ดซึ่งว่าปีปีที่แล้วมันเคยออกนะเจ้าเดี๋ยวเราจะไปดูเหมือนกันนึงว่าครบรอบหนึ่งปีแล้วเจ้าตีเฮ็ดมันออกมาเดี๋ยวเราจะไปไปพอว่ารอบนี้มีเฮ็ดก่อนนะเจ้าไปไปพอเลยได้เจ้าไปเลย มาเลย เตรียมตะกร้ามาพร้อมแล้วนะเจ้าแต่บอกว่ามันจะมีเฮ็ดก่อนนะลองไปไปดูก่อน มีต้นคาตัวไหนนี่นะ นี่คือต้นคา ในสวนยางก็ยังมีต้นคาอยู่นะเฮ็ดอยู่ข้างในคุณเจ้า หันแล้วเจ้า เห็นดอกสีขาวๆเฮ้ยมีจริงๆเจ้า ไปไปไปเดี๋ยวใส่หมวก เห็นอยู่สองดอก สองดอกนู่น โอ้นู่นอีก ต้องพูดกับมีเจ้า นี่นี่นี่ มาดูนี่ นี่เห็ดโคนเจ้า นี่เจอสองดอกสามดอก มีต้องพูดแถมเจ้าแถมเยอะมาก โอ้โห นี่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 มีนี่แถมหลายดอกเลย มีนี่แหมเจ้า เยอะมากๆเดี๋ยวเขาจะเก็บหน่อยเจ้าแต่ว่ามันมาถึงก็แบบออกขาวเยอะมาก หรือว่าเขามาหามันจ้าไปหรือเปล่า หรือว่ามันอาจจะมีออกก่อนหน้านี้ไปแล้ว โอ้มีแล้วเจ้า นี่คือเห็ด ตั้งตั้งเนี่ยเปิ้ลจะห้องว่าเห็ดปวกนะเจ้ามันจะออกตรงที่มันมีจอมปลวกอยู่นะเจ้าเนี่ยถ้ามีจอมปลวกแบบเนี้ยอยู่ในป่า ในป่าความชื้นมันจะเยอะมันจะมีเห็ดออกมาเจ้ามีจอมปลวกแล้วก็จะมีเห็ดปลวกอยู่หรือว่าเห็ดโคนที่เขาห้องกันทั่วไปนะเจ้า นี่เจ้า นี่เห็ดโคนเจ้าเห็ดโคนยักษ์เลย เจ้าวิธีถอนเห็ดโคนน่ะเจ้า คนเฒ่าคนแก่เนาะเพิ่นบอกว่า รากอ่ะเฮาบ่ต้องเอาไปหมดเจ้าฮื้อใจมือดึงห้ามเอามีดไปจิ้มนะเจ้าถ้าจิ้มรากออกมาหมดแล้ว ข้างต่อไปปีต่อไปมันจะบ่ออกเลยเจ้านี่เราต้องทิ้งรากมันไว้นะเจ้า เราก็จะเอาไปแค่นี้ แล้วปีต่อๆไปเราก็จะได้กินแฮมนะเจ้า อันนี้รากยาว โอ้อันนี้ติดมายาวขนาดละ นี่จ้ะ ไปเก็บข้างหลังอีก เยอะมาก รู้สึกว่าจะหมดแล้วนะเจ้า สำหรับวันนี้ก็จะได้อยู่ตัวอี้เลยเจ้าแต่ก็พอได้กินอยู่นะเจ้า บ่ได้ขายแต่ว่าได้พอกินหนึ่งคาบหนึ่งมื้อนะเจ้า เดี๋ยวถ้ามีแหมเดี๋ยวจะได้ง่ายๆจะปิกมาทายให้พอหมกำหนึ่งนะเจ้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจ้าสวัสดีเจ้าบ๊ายบาย ไปแล้วเจ้า